สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อ มื้อนี้กัปตันก็มาผูกแขนเจ๊อมราพี่น้อง ขึ้นบ้านใหม่เพิ่น ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยเนาะพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็มาซอยงานเพิ่นอยู่เมื่อคืนนี่ แต่บ่ได้ถ่ายเนาะ แต่คนก็ยังหลายอยู่เนาะพี่น้อง
เก็บตู้แล้ว เอาตู้มาเนาะ
ขัดมา ขัดมา
บ่กินก็บ่กินแล้ว ผูกแขนแล้วก็แยกย้าย
มาทีหลัง มาทีหลังก็เฮาอีกพี่น้องเอ้ย
ใครมาทีหลัง
ที่เขาเจ้า
นี่
เจ้าผูกแขนนำหลัง
งานละ 500 500
โอ้ กัปตัน 500 เด้อพี่น้องเอ้ย
ขึ้นมา
เอาเลย บอย 500 เนาะพี่น้อง
งานละ 500
ว้าย บ่ได้กินกับแก่เมือเฮือน
ว่า มากินอยู่บ้านเฮา
บ่ได้ได้ มาลงทุนตั้ง 500 สิบ่ให้กินห่วยเนาะพี่น้อง ให้ร่ำให้รวย ให้ร่ำให้คูณเด้อ
แต่ย่านเนาะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือจะเป็นงานสุดท้ายเลยพี่น้องเอ้ย
งานสุดท้าย
อันนี้ก็คือสิบ่ได้อยู่ได้กินเลยพี่น้อง เพราะว่า
ให้มันงานสุดท้ายก็ดีกันเนาะ มันจั่งสิมีเงินเก็บแหน่ อันนี้บ่เหลือ
งานละ 500
บ่เหลือหยัง ไปเที่ยวแต่ละคืนเบิด บ่อยากสิเว้า
คือจะเป็นงานสุดท้ายแล้วแหละเนาะ เพราะว่าเพิ่นอยากให้มีการว่าสร้างสรรค์ หรือว่ามีการมีงาน มีการรวมตัวกันเนาะ คืองานสุดท้ายแล้ว
งานสุดท้าย ท้ายสุด
มีแต่ลง มีแต่ลงไถนาดำนาอย่างเดียวบัดนี้
ล็อกดาวน์แล้ว
มีแต่ดำนาอย่างเดียว เจ๊ เจ๊ อุตส่าห์ว่าข้าวแลงก็บ่ได้กิน ข้าวเช้าก็บ่ได้กิน ล้างท้องว่าสิมากินคักๆ อุ้ย
สี โอเจ สีบ้านเจ้านี่ สีนี่บ่ สีตัวจริงเลยบ่นี่
สีนี่ไปก่อน
เขาเจ้าอยู่ในนั้น
ว้าว
นี่เขายังบ่ไป
ครูบาไผ ครูบาองค์ใดเจิมเนาะ คือเป็นตาสิขังแต่ว่า
ของขลังว่ะ
ขังแท้กันเนี่ย เจิม
ขังคน
พี่น้อง มื้อนั้นกัปตันมาทาสีนะ หวังว่าสิมานอนนำเพิ่นแน่นี่นะ มาทาสีซอย
มึงเนี่ยอยู่
ฮะ นี่ เมามาแล้วกันนอน
กูน่ะโทรไปถามเลย
ออกกระจกโลด
เพราะว่าเพื่อนแม่
จัดปาร์ตี้ เอาเครื่องเสียงกลับไปหา มา มา ตอนนี้ มา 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 ร่ำให้รวย แล้ว
ฝากแขนเด้อ ไผบ่ได้มานะ เพิ่นน่ะยังบ่มา ไผบ่ได้มา แม่นบ่ ได้ฝาก
รวย
เมือก่อนเด้อแม่เฒ่าเด้อ บัดนี้เด้อ
รวยแล้วก็ให้รวย
ดีมีแฮง ร่ำรวยเช่นกัน
เฮ้ย พี่น้อง พู้นๆ ทางหลังบ้านพี่น้อง น้องสาวหลาเฮ็ดหยังอันนั้น
บ้านนี้เจ้า
พู้น
เจ้าว่าอะไรบ้าน
พ่อเลยพี่น้องเอ้ย
บ้านมีคอนโด มีโรบิเนียม โอเคเนาะ ก่อนอื่นขอบใจบ่าวขอดเด้อพี่น้องที่เป็นตากล้องให้เนาะ มาสานต่อบัดนี้
ไม่ได้นอนเจ้าค่ะ ไม่ได้ชื่นเลย
โอ้ยเนาะ เกมเลยงานนี่เนาะ เบียร์เบอร์น่ะคืนเขาได้อยู่ หรือว่าเขาบ่ฮับคืน คันบ่ฮับคืนเขาก็สิมาลอยกินแต่มื้อละลังละลังนะ
พี่น้อง พี่น้องแจ้งข่าวล่าสุด งานเจ๊อมราเกม
เกม
เกมค่ะ
เกม ดีแล้ว กะซั่นน่ะ เจ้าบ่มีอาหารการกิน เขากินแล้วปาดออกปาดออก จะมันเบิด
งานก็จัดมื้อสุดท้ายเขาปิดแล้ว ซื้อของมาก็บ่ได้กิน จบ
เออ จบข่าว สั่งมาซื้อมาเบิด แต่เขาบ่มาส่งให้
เพราะแขกคนที่เชิญมาจากบ้านอื่นก็มาบ่ได้
บ่จักเหลือหยังจัก
เขาพูดน่ะสั่งอยู่บ้านพุ้นมาเขามาบ่ได้
แขกเมือหมดแล้ว
แล่นไปซื้ออยู่ปากซอง เขาเจ้าอย่าให้งานเรา ก็หยุดจัดงานเรา
แขกเมือเบิดแล้วเด้อ
ไปแล้วก็ต้องขึ้น แต่ว่าเขาก็ให้ปิดแล้ว บ้านเขาให้เก็บบ่ให้มีการจัด
ผูกพ่ออีปานก็พอเชิญนั่นนะ ชาวบ้านผูก
เมือง
แต่อยู่บ้านนั้นยังสาม ปิดอยู่บ่ พร้อมกับพ่อมันแม่กับพ่ออีลูก
เมืองไชภูทองนะ มันปิดไว้โลด ร้านอาหารก็บ่มี หยังก็บ่มี เขาปิดตั้งแต่พู้น
เออ อยู่บ้านนี่นะ
ปิดตั้งแต่วันที่ 13 พู้นมาเลย
มีผู้ใดเล่นอยู่บ่อนอื่นนะ
เออ มีแต่เมืองสองคอนนี่แหละเปิดกัน
อันนี้
ยังแต่แอนเด้อ
เขาเจ้าเอาไปจัดงานสิปรับใหม่
เออ
มีแต่ชาวบ้านเฮาอัน
<laughs>
แต่ดีแต่คุณท่านก็เลื่อนไปมื้อสองมื้อ
มีแต่ญาติพี่น้อง
เอาผูกให้พ่ออีปาน
มีแต่ญาติพี่น้องใกล้ชิดกันเนาะพี่น้องเนาะ มาผูกแขนมื้อนี้
มา จะไม่เอิ้นยากเอิ้นช้าเด้
โอ้ย มันยังยากเวียกเถอะเนาะ
พอเรามาเขาเมือปาเพิ่นเลยเขาว่าเอา
<laughs> <coughs> ผ้าม่าน ปาโต ผ้าม่านบ้านเจ๊อำมาลาพี่น้อง สวยเวอร์ สวยหรูพี่น้องเอ้ย สวยหรู สวยหรูเนาะ ผ้าม่านสั่งมาแต่ประเทศเวียดนามเด้อพี่น้อง สวยหรู สวยหรู โตนี้สิเป็นห้องเจ๊อำมาลา ห้องโตกัปตันมาถ่าย ห้องโตกัปตันมาทาสีพี่น้องเอ้ย สวยหรู สวยเวอร์ ผ้าม่านเจ๊อำมาลา แน่นอน แน่นอน ตักเองโลดได๋ ไอติมได๋
อีหยังนะ
ไอติม งานเจ๊อำมาลาเกม บ่าวกัปตันก็ผิดหวังไปเหมือนกันนะฮะ สายกินพี่น้อง <laughs> โอ้ย ผิดหวังไปตามๆกันเลยบาดนี้ คิดว่าสิมาลอยอยู่บ้านเจ๊อำมาลา ลอยก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยบาดนี้ โอ้ย ว่าสิมาลอยอยู่บ้านเจ๊อำมาลา บ่ได้ลอยจ้อย EP ที่ 2
สบายดีพี่น้อง
บ่มีซองบัตรเชิญก็เอาติบข้าวมาพี่น้องเอ้ย โอ้ย โลภาขนาดอำมาลาเนี่ย
นางว่านางสิจกไปขาย นางบ่มีเงินใช้
แม่นอยู่ กัปตันก็งานหลายเนาะ เบิดโตแล้วพี่น้องเอ้ย
ใส่เท่าใด
ออกแต่งาน โอ้ 500 ผูกแขนเจ๊อำมาลา 500 บาทนะวันนี้ เมื่อวานนี่ผูกแขนแม่เฒ่าบอย 500 บาท แต่กินทั้งวันเลย
เฮ้ย 30 ล้านโตกระจัดติดหลาดแต่เพลง ตื้อใจ
ห่วย
ก็นั่งหัวขวัญกันเอา
เออเนาะ ห่วย มื้อนี้ก็มาตูดแบบว่าซอย 500 นะ แบบว่าตูดเต็มที่พี่น้อง โอ้ย จบข่าวเลยงานนี่ เครื่องซอกเครื่องเสียง เครื่องซอกเครื่องเสียงขนขึ้นรถเมือเบิด <coughs> ขนขึ้นรถเมือเบิดเลย เครื่องซอกเครื่องเสียงพี่น้องเอ้ย เปิดบ่ได้เนาะ ทางเมืองสิลงมาแล้ว ตำรวจสิลงมาพี่น้อง เขาบ่ให้จัดงาน ເຂົາບໍ່ໃຫ້ຈັດງານໃກ້ໆໝູ່ບ້ານກັບຕັນນີ້ ມັນຕິດໂຄວິດພີ່ນ້ອງ. ໂຄວິດມາ ຄົນມາແຕ່ທຳງານແຕ່ປະເທດໄທພີ່ນ້ອງ ມາກັກໂຕ 7 ມື້ ແຕ່ມັນບໍ່ອອກອາການ ແລ້ວກໍປ່ອຍ ແລ້ວກໍປ່ອຍອອກມາເນາະ ປ່ອຍອອກມາ ແລ້ວກໍປ່ອຍອອກມາໄດ້ມື້ໜຶ່ງສອງມື້ ແລ້ວມັນກໍອອກອາການ ມັນນີ້ກໍໄປທ່ຽວພີ່ນ້ອງ ໄປທ່ຽວຢູ່ຜັບຫັ້ນແຫຼະ ໝ່ອງກັບຕັນໄປຫັ້ນແຫຼະ. ກໍຈັກຊິໄປຕິດໃຜແດ່ພີ່ນ້ອງ ກັບຕັນກໍຢ້ານໆຢູ່ດຽວນີ້ ກັບຕັນກໍຢ້ານໆຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າໄປທ່ຽວໝ່ອງດຽວກັນ. ຜູ້ໃດ ຍິນບໍ່? ຈອຍ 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 ໄປລັກກິນຢູ່ໝ່ອງໄອ້ ໄປເຍືອງແມງຂະໜູນພຸ້ນ.
ຈອຍ ມຶງກໍແບກໄປກັບຖຽງນາກູເດີນີ້ ຈັກສອງລັງ ຖຽງນາກູດຳກໍໄດ້ ເປີດຕູ້ MP3 ໜຶ່ງ
ບໍ່ມີໃຜເຫັນອີກເລີຍ.
ບໍ່ ໄອ້ນັ້ນ ໜ້າພະຂວາຍໂລດ ໃສ່
ໂອ້
ໂທ້ ກິນຢູ່ຫ້ວຍເພິ່ນລະສະບາຍ.
ບໍ່ ເມືອງໄຊພູທອງເຮົາບໍ່ລົງມາດອກ ມີແຕ່ເມືອງສອງຄອນນີ້ມັນຕິດຫຼາຍເດ້
ໄປແກັດໜຶ່ງນະ ໄປພີພາສາ
ເນາະ. ກິນແລ້ວຖ່າຍຄລິບເນາະ ບັດນີ້ເນາະ.
ໜີໂຄວິດບໍ່ເຮີ້ຍ.
ແລ້ວກັບ ເອົາເມືອຖຽງນາພະຂວາຍເອງພຸ້ນເຮີ້ຍ.
ຈອຍ ມຶງກໍໄປຫາຊ່ວຍທາງ
ກູບໍ່ໄດ້ເອົາເມືອເພາະມັນໜັກ ກູຊິນັ່ງກິນຢູ່ແຖວນີ້ແຫຼະ ແຖວຮົ່ມໄມ້ຮົ່ມຕອກ. ງານນີ້ເກມເລີຍ ຈອຍບອກວ່າຈະມາຕືດຄັກໆ ພັດມາເປັນແນວນີ້ ຈອຍວ່າ ເບິດເລີຍ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ປິດຄລິບເລີຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມເດີພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.